สวัสดีค่ะ Hello everyone ค่ะ วันนี้นะคะ วรรณก็นำเหนอนำเหนอค่ะ วรรณก็นึกอยากทานดอกไม้กวาดผัดใส่ไก่ค่ะ หรือดอกไม้กวาดเรียกอย่างว่าดอกกุยช่ายนะคะ โอเคค่ะ สิ่งที่วรรณเตรียมก็คือจะมีหอมแดง กระเทียม แล้วก็พริกนะคะ เราก็จะนำทุกอย่างไปล้างทำความสะอาดค่ะเราก็จะนำกระเทียมหอมแดงนะคะมาหั่น อันนี้หั่นตามเราชอบเลยนะคะ ใครจะหั่นแบบไหนก็ได้นะคะ พริกก็นำมาหั่นเช่นกันค่ะ อันนี้ก็หั่นตามเราชอบเช่นกันนะคะ ใครจะเอาขนาดเท่า เท่าไหร่ตามสะดวกเลยนะคะ แต่ของวรรณก็ประมาณ เอ่อ ประมาณนิ้วนึงอะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไก่ที่วรรณต้มสุกไว้แล้วนะคะเครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีน้ำตาลทราย น้ำมันหอย ผงปรุงรส ซอสแม็กกี้ และก็ซอสปรุงรสค่ะ แล้วก็จะมีอีกอย่างนึงนะคะ นั่นก็คือน้ำเปล่านะคะ เอาไว้เติมเพิ่มความขลุกขลิกค่ะ ค่ะ ทุกอย่างก็เตรียมไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปทำการผัดกันเลยนะคะ ส่วนเพื่อนคนไหนที่ยังไม่เคยทำก็ เอ่อ สามารถนำมาทำแบบวรรณได้นะคะ ไม่ยากนะคะ อันดับแรกนะคะ ก็กระทะร้อนแล้วนะคะ ก็เติมน้ำมันลงไป วรรณใส่น้ำมันไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยววรรณก็ต้องเติมน้ำ ก็ใส่กระเทียม หอมแดง แล้วก็พริกนะคะ ลงไปคลุกเคล้าเลยค่ะอันนี้ก็เช่นเคยนะคะ วรรณก็จะคลุกเคล้าไม่นานนะคะ เพราะว่าสไตล์ใครสไตล์มันนะคะ เอ่อ หลังจากคลุกเคล้านิดหน่อยนะคะ วรรณก็จะนำไก่ที่เตรียมไว้ลงไปเลยค่ะ ลงไปผัด อันนี้นะคะ วรรณก็พากย์ก็ค่อนข้างจะแบบว่าหิวอะค่ะเมนูนี้วรรณทำตอนตีหนึ่งกว่านะคะ ก็ไปดูไลฟ์สดเพื่อน แล้วก็เกิดอาการหิวนะคะ ก็เลยนี่ค่ะ เข้าครัวนะคะ มาทำเมนูนี้เลยค่ะ ก็ไม่ยากนะคะ ทุกคนสามารถทำทานได้นะคะ สำหรับคนที่ยังไม่เคยทำนะ ส่วนใครที่เคยทำแล้วก็ อืม เป็นเมนูที่อร่อยและมีประโยชน์เลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะเติมเครื่องปรุงทุกอย่างลงไปเลยนะคะหลังจากเติมเครื่องปรุงลงไปเสร็จเรียบร้อยก็จะคลุกเคล้านะคะ ให้เข้ากันค่ะ และหลังจากนั้นมันก็เติมน้ำนิดหน่อยนะคะ เพิ่มความขลุกขลิกนะคะ และเราก็นำดอกไม้กวาดลงไปเลยค่ะ หรือดอกกุยช่ายนั่นเองนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ก็ทำการผัดเลยนะคะ มันเป็นเมนูที่ง่ายมากนะคะ ไม่ยากนะคะ เพื่อนๆสามารถทำทานได้นะ นี่ก็คลุกเคล้านะคะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ อันนี้วันชิมแล้วนะคะ วันลืมถ่ายค่ะ อร่อยเช่นเคยค่ะ มีการลืมถ่ายด้วยนะคะ ก็มีผิดพลาดกันบ้างนะคะ ก็โอเคค่ะ เริ่มสุกแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ ผัดดอกไม้กวาดใส่ไก่ค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราก็เตรียมจานมาใส่เลยนะคะ หอมมาก แล้วก็อร่อยมาก แล้วก็กุ้ยช่ายเนี่ยเป็นผักที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ก็ตักใส่จานเลยค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ยากค่ะ หอมมาก นี่นะคะ เพื่อนๆคนไหนว่างนะคะ ก็สามารถทำทานได้นะ ก็อย่าปล่อยให้ท้องว่างนะคะ ถ้าหิวนะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะ รักษาสุขภาพนะคะ แล้วก็มีความสุขมากๆนะคะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ร่ำรวยเงินทอง และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเป็นอมตะค่ะ สวยๆหล่อๆทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ ไว้รอชมคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย thank you ปิ๊ว